มันไม่ใช่ปัญหารู้ไม่รู้มันไม่ใช่ตัวปัญหาจำไม่จำไม่ใช่ตัวปัญหา คิดไม่คิดก็ไม่ใช่ตัวปัญหา ปัญหาคืออยู่ตรงที่ไปทะเลาะกับมัน ใช้ไม่ได้ดังใจไม่ใช้ไม่ได้ดังใจไปทะเลาะกับมัน จริงๆมันไม่ใช่ปัญหา ทั้งหลายไม่ใช่ปัญหา แค่อุปโลกใช้งาน แค่อุปโลกใช้ แค่อุปโลกใช้ อุปโลกก็อนัตตาไม่อุปโลกก็อนัตตา แม้ยึดมันก็มายึดในตัวมันเองอุปทานไม่มีของจริงไม่มีอุปทานของจริง มันมีแต่อุปทานโดยเชิงดันทุลัง อุปทานเองก็อนัตตาในอุปทาน ตัณหาเองก็อนัตตาโดยตัณหา ตัวเสือกเองก็อนัตตาในตัวเสือก ไอ้สิ่งถูกเสือกก็อนัตตาเหมือนกันอนัตตาอนัตตาเหมือนกัน เย้ากันไป อันนั้นมันแค่อุปโลก แค่อุปโลกชั่วคราวสมมติมันชั่วคราว จริงก็คือไม่จริง อย่าคิดว่าจริงจริงก็คือไม่จริง จริงเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง มันแค่ชั่วคราวสิ่งที่อุปโลกชั่วคราว จริงก็คือไม่จริง จริงก็อุปโลกไม่จริงก็อุปโลก ดังนั้นมันก็ไม่จริงทั้งจริงทั้งไม่จริง ก็เหมือนกับไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว มันก็ไม่จริงทั้งจริงทั้งไม่จริงแค่อุปโลกแค่อุปโลก ดังนั้นก็เลยไม่ต้องไปคอยไม่คอยพ้นไม่พ้นกันแบบไหนอีก ไม่ต้องไปคอยพ้นไม่พ้นกันแบบไหนอีก เสือกก็อนัตตาสิ่งถูกเสือกก็อนัตตาเหมือนกัน สุดแล้วก็คือไม่ต้องไปคอยพ้นไม่พ้นกันแบบไหนอีกทั้งเสือกไม่เสือก เพราะมันอนัตตาเหมือนกัน คือไม่ต้องไปพ้นไม่พ้นกันแบบไหนอีกแล้วปริมาตรแห่งความเสือกจะลดน้อยลงเอง เพราะถ้ามันเสือกเยอะมันจะทุกข์เยอะหน่อย มันจะลดลงเอง แต่อย่างไรก็ตามทีมก็หน้าตาเหมือนกันหมดนั่นแหละ นั้นมันจะปรับมาสู่การใช้ธาตุขันธ์ได้พอดีมากขึ้น ก็เท่านั้นเอง มันจะอุปโลกกันแบบพอดีในการอุปโลกมากขึ้นก็เท่านั้นแหละไม่มีอะไรมาก ตรงที่มันไม่ต้องไปคอยละไม่ละแบบไหนอีกนั่นแหละมันจะได้หมดปัญหาทุกอย่าง หมดปัญหาทั้งปุถุชนหมดปัญหาทั้งอริยะหมดปัญหาไปเลย หมดทั้งตัวคอยละหมดทั้งตัวไปคอยไม่ละ ตัวไปคอยละตัวไปคอยไม่ละหมดตัวไปคอยละหมดตัวไปคอยไม่ละ คอยเลิกไม่เลิกกันแบบไหนอีกไม่ต้องไปคอยละไม่ละกันแบบไหนอีก ไม่ต้องไปคอยเลิกไม่เลิกกันแบบไหนอีกไม่ต้องไปคอยละไม่ละกันแบบไหนอีก หมดตัวไปคอยเลิกไม่เลิกหมดตัวไปคอยละไม่ละ อย่างนี้มันจะ ไร้ร่องรอยเสถียรกันไปหมด ไม่ต้องไปคอยเลิกไม่เลิกอะไรไม่ต้องไปคอยละไม่ละอะไร เรียบร้อยเลย จบทั้งปุถุชนจบทั้งอริยะ ทุกอย่างเลยลูกไม่ต้องไปคอยละไม่ละ แบบไหนอีก ไม่ต้องไปคอยละไม่ละอะไรทั้งนั้น ทุกอย่าง นั่นแหละจบตัวไปคอยละจบตัวไปคอยไม่ละ จบทั้งอริยะจบทั้งปุถุชน อันนิสัยปุถุชนก็คือมันคอยจะไม่ละนั่นแหละ <laughs> นิสัยอริยะคอยละคอยละคอยละก็ยังเป็นนิสัยอยู่ไม่จบนะสังสารวัฏอยู่นี่ ต้องไปคอยละไม่ละ ต้องไปคอยเลิกไม่เลิกอะไรไม่ต้องไปคอยละไม่ละอะไร ไม่ต้องไปคอยเลิกไม่เลิกอะไร ไม่ต้องไปคอยไม่ไม่ไม่อะไร มันจะไม่ของมันไปเอง ไม่ที่ไม่มีไม่ไม่ที่ไม่ใช่ไม่ไม่ขึ้นไปเอง ไม่มันไม่มีผู้ไม่มันจะไม่ขึ้นไปเอง ไม่ต้องไปคอยละไม่ละอะไรมันก็ละไปเอง เลิกไปเอง เลิกกันแบบไม่มีผู้เลิกละกันแบบไม่มีผู้ละ ละกันไปเอง แล้วมันจะไม่มีไอ้นิสัยตัวนี้ขวางเวลาโปรดเวลามหากรุณา ที่ไปอาศัยคอยละคอยละมันก็ละได้อยู่แต่มันจะมีนิสัยตัวนี้เป็นวิบาก วิบากของมหากรุณา วิบากของขวาง นิวรณ์ของมหากรุณา มันจะไม่เสถียรกันจริง พอไปคอยละมันก็ไม่เสถียรกันจริง มันไม่ต้องไปคอยละไม่ละกันแบบไหนอีกเรียบร้อยเลยนิพพานก็เสถียรกันหมดเลย ไร้ร่องรอยเสถียรกันหมดไร้ร่องรอยเสถียรกันหมด เรียกว่าเป็นมหากรุณาที่มันไม่ต้องมหากรุณาอะไรแบบ ยุ่งยากมากมายมหากรุณาแบบ ไม่ลำบาก ที่มันมหากรุณากันแบบลำบากเพราะมันมีเส้นแบ่งระหว่างละกับไม่ละ มันเป็นเส้นแบ่งแห่งทิฏฐิที่มันเป็นสมุทัยมา ต่อให้ละได้แล้วแต่มันก็มีสมุทัยตัวนี้วิบากเรียกวิบากแห่งสมุทัยตัวนี้ เป็นเส้นแบ่ง ไม่เสถียร ว่าถ้ามันไม่มีเส้นแบ่งตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นเนื้อหามหากรุณาที่เสถียรกันไปเอง และถ้าหากว่ามันความหลุดพ้นมาจากการละมันก็อยู่แค่ละมันก็แค่ละ